โฆษณากลับมาอีกแล้วนะฮะ
สามร้อยประมาณจัดส่งให้
โฆษณาหรือเราเรียกกันว่าไวรัส เราเล่นๆไปปุ๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นมา ถ้าเราเปิดเน็ตปุ๊บเนี่ย ก็จะวิ่งทันทีนะครับ เราเล่นๆอยู่นะฮะ ในกรณีที่เราเล่นๆอยู่นะครับ เราก็จะมี แอปโฆษณานะครับ เด้งขึ้นมา เนี่ยมาแล้วนะครับโฆษณาเห็นไหมฮะ ในกรณีเราเล่นๆอยู่ เราก็จะมีแอปโฆษณาพวกนี้เด้งขึ้นมานะครับ
ถ้าเขามาซื้อหน้าร้านไม่ได้ราคา
ที่ร้านรับแก้นะครับ แบบข้อมูลไม่หายนะฮะ แบบนี้นะครับ
ไม่ได้ของโทษอ่ะเขาเลย